ขอให้พี่สอนผมเรื่องหัวใจ
วันนี้เนี่ยก็เป็นการถ่ายทำในออฟฟิศของเรา ซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะถ่ายที่นี่ สาม วันเลยหกโมงเช้าหกโมงเช้า แล้วก็หกโมงเช้าทุกๆวัน เขาเรียกว่ากลับมาใช้หนี้กันได้อย่างต่อเนื่องเลยเอาพร้อมถ่ายนะคะ เดี๋ยวมาค่ะทุกคน
นี่คือเซียนนะครับ เป็นเซียนปิงปองนะครับ
ชอบตีครับ ชอบตีตอนเด็กๆเคยเล่นครับ อ๋อทำงานนะครับ อ๋อเขาบอกให้ผมไปทำงานแล้วพี่ผมกำลังมันเลย
เฮ้ย เหม่ออะไรถามว่าเป็นไงบ้างพี่เขาใช้ทำอะไร ยังต้อง
ทีม casting โทรมาบอกว่า พี่เจนคะ
casting โทรมาบอกว่า
พี่เจนคะ ลุงเอ็กซ์ต้าไม่ว่างแล้วค่ะ
<laughs>